ตอนนี้กลับมาถึงกรุงเทพแล้วนะ มาจากเชียงใหม่นะ คนเยอะนะฮะ ลงพร้อมกันประมาณสักสามลำ ในเวลาไล่เลี่ยกันนะ โอ้ระยะทางไกลเหมือนกันนะ เดินจากที่ คอนคอร์ดที่เราลงเมื่อกี้จากตัวเครื่องบินมาเนี่ยนะ โอ้ไกลเหมือนกัน ผมว่าจะประมาณกิโลนึงเนี่ย อ่า ครับนี่มาถึงตรงนี้แล้วนะ มาถึงตัวอาคารแล้วนะเนี่ยเพิ่งมาถึงตัวอาคาร ว้าเนี่ย ครับโอเคครับไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ